S D Radio Online.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับกับ PJ Bo และรายการท่องเที่ยวสไตล์อนุรักษ์นะครับผมช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่สายฝนโปรยปรายนะครับนั่นก็บ่งบอกถึงสัญญาณของฤดูฝนนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงหน้าฝนผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะนึกถึงสภาพสายฝนกระหน่ำที่ตกลงมาแบบไม่ลืมหูลืมหูลืมตานะครับอย่างเช่นอืมเย็นวันสองวันที่ผ่านมาครับผมครับส่งผลให้การจราจรติดขัดไม่ขยับเขยื้อนหรือผิวน้ำที่ถนนจองเจิ่งนองไปด้วยผิวน้ำนะครับแต่ดูเลอะเทอะแถมจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวไม่ได้นะครับ รู้สึกจะเป็นฤดูที่ลำบากกันทีเดียวนะครับ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ นอกจากความเจิดแฉะแล้วฤดูฝนยังมีอะไรแจ่มๆที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความขมุกขมัวของเมฆที่มืดครึ้มนะครับ ก็คือความเฉียวเขียวชอุ่มของธรรมชาติ ความชุ่มฉ่ำของสายน้ำ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับนักเดินทางที่อยากจะออกไปโลดแล่นช่วงฤดูฝนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าไปไหน วันนี้นะครับผมเลยหยิบเอาสี่สถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝนมาแนะนำกันให้ไปเที่ยวอย่างชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับ โดยสถานโดยสี่สถานที่นี้นะครับครับผม โดยสี่สถานที่นี้นะครับจะเป็นสถานที่ไหนมาติดตามกันในช่วงหน้านะครับ ระหว่างนี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกับผมหรือขอเพลงได้สามผ่านทางสามช่องทางนะครับคือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ และเว็บไซต์หลักของเรา เรดิโอ ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับผมครับกลับมาติดตามกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าในช่วงหน้าฝนจะมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างนะครับผมมาเริ่มกันที่นะครับสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับที่สวนผึ้งนะครับมีภาพป่าเขียวชอุ่มชุ่มชื้นตลอดสอง สองเส้นทางนะครับอาแฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ของขุนเขาและป่าไม้คงยังเป็นสิ่งการันตีได้ดีนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้สวยงามขนาดไหนโดยเฉพาะยิ่งฤดูฝนนะครับก็ยิ่งเพิ่มความเขียวขจีขึ้นไปอีกถึงแม้ว่าสวนผึ้งนะครับจะเต็มไปด้วยรีสอร์ทน้อยใหญ่แต่ก็ยังคงมีธรรมชาติที่สวยงามไม่เปลี่ยนแปลงแถมยังแวดล้อมไปด้วยหุบเขาสีเขียวที่ยังมีสายหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณนะครับและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหอมเทียนสวนผึ้งออคิดแก่งส้มแมวและน้ำตกเก้าชั้นนะครับผมสามารถเลือกไปเลือกเที่ยวกันได้เลยนะครับผมมาต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองนะครับผมที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงแม้ว่าไม่จะไม่ได้หนาวสะท้านเหมือนในช่วงฤดูหนาวนะครับแต่เพราะฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ภูทับเบิกมีอากาศเย็นสบายได้ไม่ยากแถมยังมีสายหมอกในช่วงหน้าฝนให้ชื่นชมกันอีกด้วยนะครับผมซึ่งความงามของภูทับเบิกในช่วงหน้าฝนนั้นนอกจากความเขียวชอุ่มของป่าและขุนเขาแล้วไร่กะหล่ำปีสีเขียวไกสุดลูกหูลูกตาก็ยังมีให้เห็นเหมือนเดิมนะครับที่สำคัญคืออากาศบริสุทธิ์สดชื่นปลอดโปร่งเงียบสงบเหมาะสำหรับการไปนั่งชิลๆนะครับพักผ่อนจากการทำงานอะไรอย่างนี้นะครับผมครับต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สามนะครับไปล่องแก่งกันที่ลำน้ำเข็กจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ครับและสำหรับผู้ที่ชอบกิจกรรมผจญภัยนะครับก็ไม่ไม่ควรจะพลาดที่นี่เลยนะครับผมและที่นี่นะครับที่สำคัญคือเขาเปิดเฉพาะช่วงฤดูฝนซึ่งจะทำให้ดีกรีความมันเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมสำหรับการล่องแก่งไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและสนามล่องแก่งที่คนรักการผจญภัยในสายน้ำไม่ควรพลาดนั่นก็คือการล่องแก่งลำน้ำเขกในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเพราะที่นี่มีกระแสน้ำไหลผ่านแก่งต่างๆมากมายแถมตลอดเส้นทางยังมีระดับความยากง่ายท้าทายสามารถเปรียบเทียบกันได้อีกนะครับผมอีกทั้งตลอดเส้นทางล่องแก่งจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามตลอดระยะทาง แปด กิโลเมตรนะครับผมทั้งนี้นะครับการล่องแก่งลำน้ำเขกไม่อนุญาตให้เด็กต่ำอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีล่องแก่งลำน้ำโดยเด็ดขาดนะครับผมโดยยึดถือตามข้อบังคับของประธานชมรมนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับผม และสถานที่สุดท้ายนะครับสถานที่ที่สี่คืออำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่นี่นะครับขึ้นชื่อในเรื่องความงดงามของทิวทัศน์ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้สำหรับทองผาภูมินะครับ อีกหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับอำเภอสุดแดนตะวันตกขอบชายแดนไทยพม่าอาจเพราะสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นเทือกเขาสูงชันจึงทำให้มีความสวยงามของขุนเขาและทะเลหมอกในช่วงยามเช้าอีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกหลายแห่งเช่นเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีวิวทิวทัศน์สวยงดงามหรือว่าจะเป็นเขาช้างเผือกที่มีความสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผม ซึ่งเส้นทางไปสู่ยอดเขาช้างเผือกนะครับเป็นป่าโปร่งสลับกับทุ่งหญ้ามองวิวทิวทัศน์ได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้นะครับยังมีเหมืองปิล็อกเหมืองขนาดใหญ่ที่อดีตเคยทำรายได้หลักและเป็นลมหายใจของจังหวัดคนกาญจนบุรีเลยนะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสี่สถานที่ช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วหวังว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่นำเสนอไปนะครับจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการท่องเที่ยวในฤดูฝนของหลายๆคนนะครับ และในสัปดาห์หน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใดก็อย่าลืมกลับกลับมาติดตามชมรายการท่องเที่ยวสไตล์อนุรักษ์นะครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะครับผมครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมมาพูดคุยกับพวกผมได้นะครับสามช่องทางคือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ อ๋อขออภัยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ และเว็บไซต์หลัก เรดิโอ ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สวัสดีครับ